แหกขี้ตากันมาแต่เช้าเลยจ้า หลังจากที่เมื่อคืนไปดูบอลมาแดงเดือดเนาะ เราก็ต้องแหกขี้ตามาแต่เช้าเพราะว่าเราจองร้านอาหารไว้ 8:30ค่ะ ร้านนี้ต้องจองมาล่วงหน้านะคะ ไม่งั้นไม่ได้กินเด้อ ชื่อร้าน Moose Coffee ค่ะ ก็จะมีขายพวกอาหารเช้านะคะ เป็น breakfast and brunch แล้วก็จะมีพวกชากาแฟต่างๆด้วย
Of love. You look so hard, but you can't see.
วันนี้คุณชายเขาสั่งฮอตช็อกโกแลตมานะคะ มีช็อกโกแลตใส่ไม้มาให้เอามาคนๆด้วย มันละลายก็จะกินแล้วอร่อยขึ้นเนาะ
Don't lose it, don't let confuse it. Only then you
ส่วนเมนูที่เราสั่งวันนี้นะคะคือ Double Dutch จานใหญ่มากๆ บอกเลยว่ากินไม่หมด หลังจากเช็คเอาท์โรงแรมแล้วก็ไปนั่งผึ่งแดดกันนะคะ วันนี้อากาศดีดี เงยหน้าขึ้นไปเจอไอ้สองตัวเนี่ย แล้วนั่งๆอยู่นะ ก็ไม่รู้ไอ้เจ้าตัวไหนเนี่ยมันทิ้งบอมใส่ฉัน ดีนะโดนแค่ปลายรองเท้า ส่วนวันนี้เราก็จะไป Maritime Museum Museum นี้อยู่ตรง Albert Dock เลยจ้า เดินไปได้เลย เข้าฟรีเลยเด้อเราเริ่มจากลงใต้ดินกันก่อนเลย จริงๆเราขึ้นไปข้างบนก่อนก็ได้นะ แต่ว่าตอนแรกเราไม่เห็น
To start, you should call the police. Now I even can breathe.
ชั้นล่างนี่ก็จะมืดหน่อยนะ ก็จะเป็นโซนที่อธิบายเกี่ยวกับการขนของทางเรือ ก็จะมีอธิบายเรื่องพวกแท็กซ์อะไรอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็ของที่ขนเข้ามาทางเรือนะจ๊ะ
Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that.
มีเกมให้เล่นด้วย อันนี้เขาให้ทายว่าคนไหนเป็น innocent คนไหนเป็น guilty แล้วก็จิ้มจิ้มเลือกไป แต่เราไม่เฉลยหรอก ใครไปก็ไปลองเล่นดูเอาเองแล้วกันจะได้รู้ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับพวก weapons ต่างๆ อุปกรณ์การต่อสู้ ปืนอะไรนะ มีเล่าเกี่ยวกับพวกยาเสพติดด้วย แล้วก็มีเกมให้เราเล่น อันนี้เป็นแบบขับเรือ เราต้องเลือกว่าเราจะเอาอะไรไปบนเรือบ้าง จะเติมน้ำมันแบบไหน แล้วก็ใครบ้างที่เราจะเลือกขึ้นไปบนเรือได้5คนอะไรเงี้ย เราก็กดจิ้ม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 ไป เอาจริง ไม่รู้ว่าเขาให้ขับไปไหนหรอก ขับไปเรื่อยๆ เขาก็จะมี instruction บอกมาเรื่อยๆนะ แต่ไอเราก็ขี้เกียจอ่าน ขับไปขับมาก็เริ่มขี้เกียจขับและเหนื่อย ไปดูอย่างอื่นดีกว่า
You wanna know
เลยครับ ชนแม่มเลย
meaning of love. You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it.
ที่นี่มีทั้งหมด 4 ชั้นนะ มีชั้นใต้ดิน ชั้น G 1 2 3 4 ชั้น 4 ไม่เกี่ยว เราก็เลยเลือกขึ้นมาที่ชั้น 1 ก่อน ชั้น 1 เป็นเกี่ยวกับสงครามระหว่างบริเตนกับเยอรมัน
Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms
มีตอร์ปิโดด้วยอันเบลอเลย และไอคนนั้นอะไรนะ
Lay your arms and stay.
ส่วนชั้นถัดไปเป็นเกี่ยวกับไททานิก กิ๊กเขาก็จะมีของมาโชว์นะที่เกี่ยวกับไททานิกต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย จริงๆข้างในมีพวกโมเดลโชว์เรือไททานิกแล้วก็ข้อมูลต่างๆอีกเยอะแยะเลย แต่เขาไม่ให้ถ่ายนะจ๊ะ ส่วนวันนี้มีคนมาเล่าให้ฟังด้วยเกี่ยวกับไททานิก ส่วนอีกชั้นหนึ่งเกี่ยวกับ slavery ซึ่งเราขี้เกียจแหละ เราไปลงเรือกันดีกว่าจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ Albert Dock แล้วก็เราจะไปลงเรือชมวิวกัน ค่าเข้าคนละ 7 ปอนด์นะจ๊ะ ถ้าเป็นเรือลำเล็กแบบนี้ไม่ได้ต้องจองนะ เข้าได้เลยถ้าเขาว่างนะ
Feel like that.
ในเรือก็จะมีขายเครื่องดื่มจุกจิก คนขับเรือของเรามาแล้วจ้า เฟี้ยวเงาะ
And stay with me.
ออกเดินทาง
Stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Stay, stay, stay. Stay, stay, stay.
เขาก็จะพาเราเลาะตามคะแนวไปนะ เราไม่ได้ออกไปฝั่งทะเลนู่นนะ ฟีลเหมือนมานั่งพักผ่อนชิลๆชมวิวไปเรื่อยๆ แป๊บเดียวเองอะ ขาละ 15 นาทีไป 15 นาทีกลับอีก 15 นาทีหมดแหละ กินโค้กยังไม่ทันหมดกระป๋องเลย ถ้าให้ recommend นะ ถ้าคนไม่เคยมาก็โอเคแหละ ก็ลองนั่งดู แต่เดี๋ยวไว้คราวหลังถ้ามีเวลาจะไปลองนั่งเรือใหญ่ออกทะเลดีกว่า หิวแล้วจ้า วันนี้เรามากินร้านโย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 
You wanna know
แซลมอน
You look so hard, but you can't see.
ส่วนของคุณแจมมาตามสายพานนู่นแล้ว
Take it, don't let regret it. Make me your only one.
ร้านนี้ต้องหยิบให้ไวหยิบให้ทันนะ ไม่ทันก็ไปแล้วนะ น้องหนีไปแล้ว
Then you be gone. Feel like
ร้านนี้ถ้าถามว่าอร่อยไหมเราว่าเฉยๆนะ อย่างตัวแซลมอนก็ไม่ได้สดเท่าไหร่ ราคาก็สูงอยู่เหมือนกัน ถ้าเทียบกับร้านมากิแอนราเมงที่เราเคยไปกินที่สกอตแลนด์ร้านนั้นดีกว่าเยอะเลย แต่ว่าร้านนี้มันหาง่ายเพราะว่ามันมีเชนสาขาทั่ว UK เลยจ้า
Baby, feel like that.
หมดเวลาสนุกแล้วสิ กลับก่อนนะ บ๊ายบาย